โซโล่ประกาศขอล้มโรมันชิงตำแหน่งหัวหน้าเผ่า Drew นักล่า Bloodline และ Kevin Owens แชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ตัวจริง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของศึก SmackDown ครับช่วงเช้าที่ผ่านมามีหลายๆเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีเรื่องราวที่โซโล่ประกาศว่าเขาจะล้ม Roman Reigns อย่างแน่นอน แต่ขณะเดียวกันครับก็มีคนที่หมายหัวไว้อย่าง Drew McIntyre ที่ตอนนี้เป็นใช้คำว่านักล่าค่าหัวอ่านักล่า Bloodline นะ Drew McIntyre ไหนไหนจะมีเรื่องราวของฝั่ง Kevin Owens ที่ตอนนี้ประกาศตัวว่าเป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ตัวจริงนะ แล้วก็มีเรื่องราวอีกมากมายครับในศึก SmackDown สัปดาห์นี้นะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับเริ่มครับจากเรื่องราวของโซโล่เนี่ยแหละฮะในการเปิดรายการอ่า SmackDown สัปดาห์นี้มาพร้อมกับ Bloodline สองจุดศูนย์ นะฮะก็คือคือตอนนี้ก็จะมีแค่ทามาทองก้าแล้วก็ทางด้านของเยคอบฟาตูเพราะว่าทองก้าลูอาเนี่ยบาดเจ็บใช่ไหมฮะอย่างอ่าอย่างที่เรารู้กันไปแล้วนะครับว่าอ่า Roman Reigns แล้วก็ SoloSikoa เนี่ยแมตช์ ระหว่างสองคนนี้จะเกิดขึ้นครับในศึก Raw ตอนแรกทาง Netflix ในวันที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบห้า หรือก็คือเช้าบ้านเราก็คือวันที่ เจ็ด นะครับ นะซึ่งจะขึ้นปล้ำครับกันในรูปแบบ Tribal Combat ศึกชิงบัลลังก์นะกับการแย่ง สร้อยพวงพริกแห้งเออนะอูลาฟาล่าที่โซโล่นั้นถือครองอยู่นั่นเอง นะมาดูกันว่าใครจะเป็นหัวหน้าเผ่าซึ่งโซโล่อ่ะมาถึงวันนี้ก็ SmackDown เออ acknowledge me เออนะฮะ แล้วก็พูดไปบอกว่าโรมันเนี่ย นั่งเรือโง่ๆของมันกับ Wise Man เลือกที่จะท้าทายเจอกับฉันในวันที่ หก มกราคม ในการปล้ำแบบ Tribal Combat ศึกรอตอนแรกทาง Netflix แทนที่พวกแกจะพูด what หมายถึงระหว่างพูดไปแฟนๆก็พูด what นะนะเออแทนที่พวกแกแฟนๆเนี่ยในสนามจะมาพูด what ใส่ฉันเนี่ยพวกแกควรจะ acknowledge me ยอมรับ ในตัวข้าได้แล้ว เพราะงั้น ขอร้องจงหุบปาก แล้วฟังหัวหน้าเผ่าพูด โรมันเนี่ยท้าเจอฉันใน Tribal Combat แกอยากจะพาไปสู่สงครามใช่ไหมก็ได้ ฉันทำแบบนั้นก็ได้ ฉันจะทิ้ง Bloodline ของฉันเอาไว้ข้างหลัง แกก็ทิ้ง Bloodline ของแกเอาไว้ข้างหลังเช่นกัน ไม่มี Wise Man ไม่มีจิมมี่ไม่มีเจ โรมันจงฟังให้ดีแล้วฟังให้ชัดเจน หก มกราคม นะฉันจะเข้าไปปล้ำแล้วเดินออกมา ในฐานะหัวหน้าเผ่า วันที่หกมกราคม ฉันจะยังคงเป็นหัวหน้าเผ่าของพวกแกต่อไป ฉันจะยังมีอูลาฟาร่าต่อไปดังนั้นโรมัน หลังจากที่ฉันกระทืบแกในวันที่หกมกราคม แกกลับไปบนเรือของแก และแล่นไปสู่เกาะที่ ไม่มีใครสนใจ และจากนั้นในที่สุด แกก็จะยอมรับ ในตัวของฉันสักที ตามนี้ซึ่งถามว่า คือผมฟังฟังก็ที่เน้นๆหน่อยที่ผมจำได้คือแม่งเน้นหกมกราคมมากกลัวไม่รู้ว่าศึกรอทาง Netflix ใช่ไหมตอนแรกเออมันจะวันที่หกมกราคมเออย้ำเหลือเกินนะโซโล่วันนี้นะจริงในถ้าใครได้ตาม YouTube เดี๋ยวดีเนี่ยตอน อะไรเรียกว่า outro อ่ะ outro อ่ะหลังจบอ่ะที่ที่ให้เรากด subscribe หรือกดดูคลิปต่อไปอะไรเงี้ยปกตินะเขาก็จะขึ้นอ่ะค่ายไหนเขาขึ้นค่ายนั้นอ่ะพอดีวันนี้ผมนั่งดูมันก็เด้งขึ้นมา คลิป SmackDown นะก็ขึ้นเป็นศึกรอ Netflix เออก็งงอยู่เหมือนกันแต่ก็เขาก็โปรโมทเต็มที่ เพราะว่าถือเป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นใหม่นะในการเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า และอีกหลายปีจากนี้เพราะว่าเขาก็เซ็นสัญญากันพอสมควร ขณะที่เรื่องราวเนี่ยโซโล่ก็ประกาศกร้าวแหละว่าเขาจะล้ม Roman Reigns ให้ได้ ใน Tribal Combat นะแล้วก็ไอ้ส่วนไอ้เรื่องเกาะที่ไม่มีใครสนใจมันก็คือ Island of Irrelevancy ถูกไหมปกติโรมันเนี่ยมักเรียก ตัวเองอะไรเงี้ยหรือ Bloodline เนี่ยว่าเป็น Island of Relevancy ใครมายุ่งกับเขาก็จะแบบเฮ้ยได้รับความสนใจแต่พอเติม irrelevancy เข้าไปเติม I ไปข้างหน้าเนี่ยนะก็คือ เป็นไม่เออไปสู่เกาะที่แบบไม่มีใครแคร์มึงอะไรเงี้ย feel นั้น นี่คือคำที่แบบโซโล่ไปล้อเลียนโรมันนะเออตามนั้นตามนั้นแต่ พูดจบปั๊บหลังจากบอกว่าในที่สุดโรมัน หลังจากจบ Tribal Combat อ่ะ Combat เนี่ยจะ ยอมรับในตัวโซโล่สักทีเนี่ย ก็มีเสียงเพลงดังขึ้นโอ้โหชวิง มาเลยครับ Drew McIntyre นะ Drew McIntyre ที่ตอนนี้เป็นนักล่า Bloodline โอ จี เนี่ยออกมาเผชิญหน้ากับ SoloSikoa แล้วก็ Bloodline สองจุดศูนย์ แน่นอน นะหากจำกันได้หลายคนคงจำได้ดีอยู่แล้ว SoloSikoa คือคนที่ทำให้ Drew McIntyre พ่ายแพ้ในแมตช์สำคัญแมตช์ชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Undisputed Universal whatever ไม่รู้คุณจะเรียกชื่อไหนเพราะมันมันสองเส้นใช่ไหมตอนนั้นโรมันถือสองเส้นเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีดำ ในศึก Clash at the Castle ปี สองพันยี่สิบสอง ที่เวลส์ ใครล่ะคือคนที่ดึงขากรรมการก่อนที่ดรูจะ ชนะโรมัน ก็โซโล่ถูกไหมฮะคืออีกวินาทีเดียวเนี่ยดรูวันนั้นคือล้มโรมันแล้วก็เป็นแชมป์โลกคนใหม่ไปแล้วแต่ว่าโซโล่มันโผล่มาดึงขากรรมการสุดท้ายดรูพลาดแพ้ให้กับ Roman Reigns เพราะงั้นไม่แปลกถ้าหากว่าดรูนั้นจะมีความแค้นกับ SoloSikoa ถูกไหมอ่าประมาณนั้น แน่นอนผม แล้วก็อ่ะโผล่มาปั๊บเนี่ย ฝั่งของโซโล่ก็พูดเลยว่าดรู ฉันยอมรับนะว่าฉันมีความสุข ที่ได้เห็นแกกระทืบจิมมี่ พี่ชายของฉันเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ฉันขอบอกเลยว่าแกต้องมีเหตุผลที่ดีนะ ที่มาขัดจังหวะฉันในตอนนี้ เอออ่ะดรูก็พูดกลับบอกว่า ฉันขอพูดให้มันชัดเจน และก็รวดเร็วก็แล้วกัน เพราะว่าฉันยังรู้สึกเจ็บปวดข้างใน นะเพราะว่าอยู่ใกล้กันขนาดนี้ แต่ไม่ได้พุ่งเข้าไปซัดหน้าแก ชอบที่ฉันกระทืบไอ้จิมมี่ใช่ไหมแล้วที่อัดเจกับเซมิเซนแล้วเป็นยังไงไอ้โซโล่ ฉันอยากถามแกอย่างว่าไอ้โซโล่ ว่าเวลาแกนอนเนี่ยแกเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเมื่อไหร่ดรูเนี่ยจะตามล่าฉันบ้างอ่ะตอนนี้ก็คือไอ้โซโล่ไม่ได้พูดใหม่มันก็พูดงุบงิบก็คือแบบไม่นะกูไม่นึกถึงมึงหรอกประมาณนั้น ดรูก็พูดต่อว่าแกเนี่ยคือคนที่ทำให้ฉันเนี่ยไม่ได้แชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ใน Clash at the Castle แกทำให้ครอบครัวของฉันเจ็บปวดซึ่งมัน ก็ทำให้ฉันเจ็บปวดไม่ต่างกัน ในวันนั้นฉันเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน แต่ แต่ แต่แกโซโล่ แกคือคนที่ลุกขึ้นมากล้าเผชิญหน้ากับ Roman Reigns คนเดียวในครอบครัวที่กล้าดีขึ้นสู้กับ Roman Reigns ท้าทายอำนาจ คนอื่นเนี่ยทำเหมือนว่าจะเก่งอยากจะสู้โรมันอย่างนั้นอย่างนี้ ทำมันอยากจะสู้แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลย พอไอโรมันดีดนิ้วก๊อกเดียว พวกมันก็พร้อมจะคานเข่ากลับไปหาโรมัน ฉันบอกให้นะว่าในใจฉันตอนนี้อยากซัดหน้าแกชิบหาย แต่ในหัวฉันในหัวสมองฉันเนี่ยคิดว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันแล้วในตอนนี้ ฉันจะ ทำอะไรต่อไปดีล่ะจากนี้ สิ่งที่ฉันคิดก็คือฉันเนี่ยจะไล่ล่าจัดการ โอ จี Bloodline ทั้งหมด ส่วนโซโล่ แกทำอย่างเดียว ก็คือการล้ม Roman Reigns ให้ได้ และเมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น เรื่องระหว่างแกกับฉันก็จะจบลงด้วยเช่นเดียวกัน อ่าประมาณนี้ก็มาเล่าเรื่องต่อนะเพราะว่าแน่นอน มันคงแปลกถ้าสมมติว่า Drew คือโอเคตอนนี้มันคือ heel กับ heel ใช่ไหมตัวร้ายกับตัวร้ายนะเออสองฝั่ง แต่มันคงแปลกถ้า Drew เนี่ยแม่งไม่มีความแค้นเลยกับโซโล่เพราะโซโล่แม่งคือคนที่ Drew ควรจะแค้นมากที่สุดถูกไหมฮะเพราะมันคือคนดึงขากรรมการเนาะเออซึ่งเอาจริงผมว่ามันสามารถเล่าไปถึงกระทั่งว่าไอ้สองคนนี้แม่งสู้กันเลยได้แต่โอเคเขาเลือกจะจะข้ามไปนะประมาณนั้นมาเล่ามาเล่าทางนี้แทนว่า Drew มันบอกว่าโอเคตอนนี้มี เจตจำนงเดียวกันอ่าในการไล่ล่า Roman Reigns อะไรประมาณนั้น แต่คุยจบเสร็จปั๊บไอ้ฝั่ง Drew โดนดึงพรวดลงตกเวทีไปอ้าวใครมาจิมมี่อูโซครับจิมมี่อูโซโผล่มาพร้อมกับไม้ค้ำ ก็บาดเจ็บอยู่เนาะเพราะว่า week ก่อนหน้าใช่ไหมจิมมี่มาพูดแล้วก็โดนอัดอ่ะอาทิตย์นี้กลับมาซึ่งเอาจริงอ่ะพูดกันจริงๆแม่งคือแม่งคือแม่งอัดเทปวันเดียวกันเพราะสัปดาห์นี้นักมวยปล้ำ ดับเบิลยู เนี่ยเขาได้รับวันพักถูกไหม เออสัปดาห์นี้ทั้งทั้ง Raw ทั้ง SmackDown เนาะเพราะฉะนั้นหลังจบ Raw อ่ะหลังหลังจบ SmackDown สัปดาห์ก่อนก็จะมีอัดเทปเพิ่มเติมเพื่อฉายสัปดาห์นี้หลังจบศึก Raw สัปดาห์ก่อนก็จะมีการอัดเทปเพิ่มเติมเพื่อฉายสัปดาห์หน้าเช่นกัน ตามนี้นะเพราะฉะนั้นเอาจริงมันก็คือแบบอาจจะแบบ นิดนึงผมว่าหลายคนอาจจะได้เห็นอ่านผลมาแล้วอะไรเงี้ยอ่ะประมาณนั้นเออก็เข้าใจได้นะแต่ว่าโอเคผมก็จะพยายามมาคุยตอนที่มันฉายกันแล้วกันเออประมาณนั้น อ่ะในภาพก็คืออ่ะจิมมี่มาพร้อมกับไม้ค้ำเอาหวดหวดหวดไล่ล่า Drew McIntyre กลับไปหลังฉาก แต่ว่า จังหวะนี้เกิดอะไรขึ้น หันมาอีกฝั่งหนึ่งรวมพลพรรคคนเกลียดโซโล่ คนเกลียด Bloodline โผล่มาครับ ก็มาเลยสามคนจริงก็คือโดนกระทืบไปสัปดาห์ก่อนหน้านะ แอล เอ Knight ใช่ไหม Apollo Crews แล้วก็จะมี Andrade นะแน่นอนว่าก็เตรียมขึ้นปล้ำในแมตช์แท็กทีมหกคนในสัปดาห์นี้ นะครับอ่ะแต่ก่อนจะไปกันต่อครับขออนุญาตฝากกันด้วยครับสำหรับกลุ่มนะฮะเรื่องมวยปล้ำ Supporter นะใครอยากที่จะเข้ามาอ่าสนับสนุนหรือใครอยากที่จะเข้ามาอ่านเรื่องมวยปล้ำแบบเจาะลึกก็สามารถสมัครมาได้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนได้อ่านเรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวันนะก็จะมีเรื่องราวมากมายภายในนั้นผมก็เขียนนะซีรีส์ใหญ่ล่าสุด นะอ่าอย่างในภาพเนี่ยสองอันคือหนึ่งก็คือย้อนรอยเข็มขัดแชมป์โลก Wing Eagle นะครับตลอดช่วงสิบปีหนึ่งเก้าแปดแปดถึงหนึ่งเก้าเก้าแปดผ่านมือใครมาบ้างเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างเราเก็บให้ครบถ้วน นะขณะที่เรื่องราวอ่าการกำเนิดอ่าจุดกำเนิดของออสติน สามหนึ่งหก ออสติน สามจุดหนึ่งหก ของ Stone Cold Steve Austin ซึ่งถือเป็นเรื่องราวที่พาให้ Stone Cold โด่งดังแล้วก็ยังขายเสื้อได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรแบบเจาะลึก ตอนนี้ยังเขียนไม่จบด้วยอ่าเผื่อใครอยากอ่านเพิ่มเติมนะก็สามารถที่จะสมัครมาได้ตอนนี้เขียนไปแล้วทั้งหมดกี่ part ไปเนี่ยหก part อ่าเดี๋ยวจะมีต่อเดี๋ยวจะมีต่อ นะใครอยากอ่านอยากรู้ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้เลยนะครับนะตามนี้ตามนี้นะจ๊ะอ่ะกลับมาสู่ SmackDown กันต่อครับแน่นอนครับแมตช์แท็กทีมหกคนครับระหว่างฝั่ง Bloodline สองจุดศูนย์ ครับ SoloSikoa นะเยคอบฟาตูและก็ธรรมะทองก้าซัดกับฝั่งธรรมะนำโดย แอล เอ Knight นะอันดราเด้แล้วก็อพอลโลครูสนะครับก็แมตช์ก็ได้อะพอได้เออนะก็ใช้ได้สนุกดีนะจริงๆที่ผมชอบก็คงจะเป็นคู่นี้มันก็ตัวเก่งทั้งคู่นะก็คืออันดราเด้ซัดกับเยคอบฟาตูนะซัดกันเยอะหน่อยคู่นี้นะเออแต่ก็ไม่รู้ว่าแมตช์เดี่ยวจะได้เห็นคู่นี้ซัดกันไหมนะเพราะว่าอ่าเขาค่อนข้างจะเก็บเยคอบฟาตูพอสมควรเก็บแบบเก็บแบบเป็นไข่ในหินเลยเออไม่ค่อยไม่ค่อยให้ออกมาทำอะไรเท่าไหร่นอกจากพนมมือแล้วก็ตะโกนว่า I love you solo ถูกไหมเออแค่นั้นแหละนะแต่ว่าแมตช์นี้ฝั่งทีมพระเอกนะฝั่งทีมธรรมะเนี่ยตัวที่เก่งที่สุดในทีมนั้นโดนลอบเล่นงานครับชินซึเกะนากามูระแชมป์ ยู เอส คนปัจจุบันลอบเล่นงานทางด้านของ แอล เอ Knight ข้างล่างเวทีแล้วก็ทิ้งให้บนเวทีเหลือเพียง Apollo Crews แน่นอนครับเสร็จครับ Apollo Crews โดนทางด้านของ SoloSikoa จัดการใส่อ่า Samoan Spike จับกดนับสามก็ทีม Bloodline ก็ชนะไปได้ไม่ไม่มีอะไรพลิกโผนะมันก็เก่งกว่านะครับตามนี้นะขณะที่เรื่องต่อมาอ่ะตามเรียกว่าเป็นประเพณีใช่ไหมเออเข้าสู่ช่วงอะไรเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสเออก็มีซานตาคลอสเป็นบรอนสโตแมนโผล่มาแล้วก็โดนไอ้เกสันวอลเลอร์ออสตินเทอรี่ปั่นนะในเกสันวอลเลอร์เอฟเฟกใช่ไหมสุดท้ายก็หงุดหงิดแหละแล้วก็โจนมีไอ้คาเมโลเฮโผล่มาคาเมโลเฮเนี่ยมันบอกว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ยที่มันแพ้ไปที่โดนบรอนสโตแมนจัดการนะฮะที่แพ้ไปเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้เตรียมตัวเออถ้าเตรียมตัวเนี่ยชนะแน่ประมาณนั้นซึ่งเอาจริง character ของคาเมโลเฮสตอนนี้ก็คืออะไรเป็นนักกีฬาเด็กเด็กเห่ออ่ะพุ่งตรงเออแม่งมั่นใจเก่งอ่ะเก่งนะเก่งไหมเก่งอยู่อ่าแต่มั่นใจแบบมั่นใจเกินเหตุเออปากมันก็จะปากมากหน่อยแต่วันนี้เฮ้ยมันโม้อ่ะแต่แม่งเสือกชนะเฉยคือในแมตช์นี่ก็คือโดนบรอนอัดเยอะอยู่แล้วเพราะว่าเอาจริงไซส์มันต่างกันเยอะระหว่างบรอนสโตแมนกับคาเมโลเฮนะโดนเล่นงานเยอะลงข้างล่างเวทีโดนกระทืบอีกแต่จังหวะในภาพนี่คือจังหวะที่บรอนสโตแมนโยนคาเมโลเฮเข้าเวทีไปพอดีกับตอนที่กรรมการนับสิบก็เลยกลายเป็นว่าคาเมโลเฮแม่งชนะเขาเอาเฉยเลยแบบเฉยเลยนะก็เลยวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคาเมโลเฮชนะบรอนสโตแมนไปได้ นะครับตามนี้ นะขณะที่แมตช์ต่อมาแมตช์ที่บิวกันว่าโอ้โหเป็นความสัมพันธ์ ตลอดช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาได้เลยแหละนะจอห์นนี่กากาโน่กับอเล็กซ์เชลลี่นะครับซึ่งอเล็กซ์เชลลี่เนี่ยแน่นอนว่าเป็นเหมือนที่ผมเคยเล่าตลอดแหละว่ามันเป็นอาจารย์ของกากาโน่สมัยแบบเป็นดาวรุ่งประมาณนั้นเออช่วยสอนกันมาอะไรอย่างนี้ซึ่งเชลลี่เนี่ยก็ก็ประกาศแล้วว่าเขาจะจัดการกับกากาโน่นะหลังจากที่เคยมองมาตลอดว่าเฮ้ยนี่มันเป็นน้องชายแล้วเว้ยแต่พอแบบโอ้โหเผยธาตุแท้แบบนี้มันทนไม่ได้ต้องจัดการ ขณะที่หลังฉากเนี่ยกากาโน่ก็บอกให้แชมป้าเนี่ยไม่ต้องออกมาช่วยนะประมาณนั้น ซึ่งก็ปล้ำมาจริงจังอยู่แหละซึ่งเชลอ่าเชลลี่กากาโน่ใช่ไหมเออแต่ตอนจบก็ไม่พ้นครับแชมป้า โผล่มาหันเหความสนใจ นะเชลลี่เสียจังหวะแล้วก็อ่าคริสเซบินออกมาไล่แชมป้าใช่ไหมแต่บนเวทีก็จะเป็นเชลลี่กระโดด cross body ขวางลำตัวมาเจอกากาโน่พลิกมากดดึงกางเกงโกงๆหน่อยอ่ะเหมือนเดิมแล้วก็คว้าชัยชนะไปได้ นะครับตามนี้ นะขณะที่ในเรื่องต่อมา เป็นเรื่องราวฝั่งหญิงบ้างก็ ยังคงมีความคุกรุ่นกันเล็กๆน้อยๆนะระหว่างสองฝั่ง แน่นอนว่าทิฟฟานี่เนี่ยมาให้กำลังใจ ไนอาแจ็กซ์แล้วก็แคนดิสราเลที่กำลังจะขึ้นชิงแชมป์แท็กทีมหญิงในคู่เอกของ SmackDown วันนี้ แต่ว่าแคนดิสแล้วก็ทางด้านของไนอาแจ็กซ์เนี่ยบอกเลยว่าไม่อยากให้ทิฟฟานี่ไปไปยุ่งไปวุ่นวาย เออไปเตรียมตอนฉลองหลังจากที่พวกเราได้แชมป์แท็กทีมดีกว่า ก็แต่พูดความจริงก็คือว่าง่ายคือไล่ไม่อยากให้ทิฟฟานี่ไปยุ่งมันนั้น น้องทิฟก็หน้าตาเศร้าส้อยหน่อยนะอะไรประมาณนั้น เออซึ่งเอาจริงตอนนี้มันดูเหมือนว่าไนอาแจ็ก แล้วก็แคนดิสเนี่ย เอียงมาอยู่ฝั่งเดียวกันและทิฟฟานี่เหมือนโดนผลักออกผลักออกผลักออกไปเรื่อยๆจากเดิมที่เป็นทิฟฟานี่กับใครกับไนอาแจ็คคู่กันถูกไหมฮะเออประมาณนั้น อ่ะมาที่แมตช์ชิงแชมป์ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ทั้งสองทีมเนี่ยก็คือทีมที่ถือแชมป์เนี่ยก็คือเบียงก้ากับนาโอมิซึ่งนาโอมิเนี่ยก็จะคือมาปล้ำ แทนในโควต้าของเจดคากิวที่บาดเจ็บถูกไหมครับ ขณะที่ทางฝั่งของนาแจ็ค แล้วก็แคนดิสราเลเนี่ยสองทีมสองฝั่งเนี่ยต่างก็เป็นทีมใหม่แต่ก็ดูจะพยายามเรียกว่าพยายามให้มันเข้าขากันประมาณนึงอ่ะเออคืออย่าง คืออย่างคู่นาแจ็คแล้วก็แคนดิสราเลเนี่ยมันก็คืออะไรก็คือ dynamic ตัวเล็กตัวใหญ่ช่วยกันอะไรเงี้ยประมาณนั้น นะครับซึ่งก็พอทำได้อยู่แต่ แหมจังหวะพลาดก็มาพลาดตรงที่ นายแจ็คเองเนี่ยแหละครับนะคือทิฟฟานี่ออกมาข้างเวทีแล้วนายแจ็คก็ขอแบบเอากระเป๋ามาคือจะโกงนะเอออ่ะทิฟฟานี่ก็เอ้ยยังไงดียังไงดีอ่ะอ่ะพอให้กระเป๋าปั๊บกรรมการเห็นอ่ะก็เอิกเรียกว่าเลิกลักเลิกลักใช่ไหมเบียงก้าถีบใส่อ่ะล่วงเวทีไปนายแจ็คเหลือบนเวทีอ่ะแคนดิสราเล โดนนาโอมิครับจัดการใส่ Split Leg Moonsault จับกดนับสามทำให้ฝั่งทีมฝั่งอาธรรมก็พ่ายแพ้ไป ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะเล่าเรื่องต่อกับฝั่งหญิงอ่าฝั่งทิฟฟานี่แนแจ็คอะไรต่อไปนั่นแหละ ขณะที่ขณะที่ฝั่งของเบียงก้าและก็นาโอมิเนี่ยตอนโตอ่าตอนก่อนปล้ำคุณจะเห็นว่าเบียงก้าชูเข็มขัดคนเดียวเลยเพราะมันคือแชมป์ของเธอใช่ไหมนาโอมิไม่ได้เป็นแชมป์ แต่พอชนะด้วยกันปั๊บอ่าฝั่งของเบียงก้าก็ยื่นเข็มขัดแชมป์ tag team หญิงให้กับนาโอมิถือด้วย นะครับตามนี้ นะขณะที่อีกเนื้อเรื่องนึงอันนี้ต่อจาก ก็คือเนื้อเรื่องของเส้นแชมป์โลกแหละที่วันนี้ก็จะไม่ได้มีซีนอะไรมากมายเพราะว่ามันเหลือแค่ segment เล็กๆของเควินโอเวนส์หลังเหตุการณ์ที่เควินโอเวนส์นั้นนะครับลอบเล่นงานโคดี้โรสหลังจบแมตช์ชิงแชมป์โลกในศึก Saturday Night Main Event ด้วยการจัดการงัดท่าไม้ตายเดิมท่าไม้ตายเก่าของเขาก็คือ Package Piledriver เล่นงานจนโคดี้คอหักจนต้องโดนส่งโรงพยาบาล นะครับ โอเว่นก็มาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นเขาบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นใน Saturday Night Main Event ไม่ใช่ความผิดของผม มันมีหลายคนที่ควรจะโดนด่า กับเหตุการณ์ตรงนี้ โคดี้โรส กรรมการ นิกอัลดิส หรือว่าผู้บริหารของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ฉันโดนโกง ในแมตช์ที่ฉันควรจะกลายเป็นแชมป์โลกไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน มันคือโศกนาฏกรรม ฉันควรจะเป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แต่ฉันไม่ได้เป็น นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมฉันเลยเอาเข็มขัดแชมป์เส้นนี้มาและจะไม่คืนมันกลับไปจนกว่าฉันจะได้ในสิ่งที่ฉันต้องการ ทุกคนต้องเข้าใจ แกผลักฉันจนฉันเริ่มรู้สึกหงุดหงิดแต่ข้อดีก็คือว่าตอนนี้ฉันยังไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดสักเท่าไหร่ มันแย่กว่านี้ได้อีกมาก เชื่อฉันเถอะ แกไม่อยากให้ฉันหงุดหงิดแน่ ดังนั้น โคดี้ นิกอัลดิส และผู้บริหารของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทั้งหลาย สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้ มันคือความผิดของพวกแก ตามนี้ นะครับก็คือ อะไรล่ะโอเว่นก็คือโทษคนอื่นทุกคนที่ไม่ใช่ตัวมันนะแค่นั้นเอง <laughs> ไม่มีอะไรส่วนประเด็นที่อ่ะแน่นอนในประเด็นที่โอเว่นรู้สึกว่าเฮ้ยโดนโกงว่ะไม่ยุติธรรมว่ะแน่นอน ในแมตช์เนี่ย มันมีหลายจุดแต่เขาก็ยังไม่ได้หยิบมาเน้นย้ำเนาะใช่ไหมเออในไอแมตช์แมตช์ชิงแชมป์กับโคดี้โรสเนี่ยทั้งแน่นอนเอาตอนจบง่ายๆอ่ะโคดี้อ่ะโคดี้ Cross Rhodes โอเว่นอัดกับเก้าอี้ โกงไหมอ่ะโกงถูกไหมหรือว่ากรรมการ นับสามโดยที่ตัวเนี่ยไม่ได้พุ่งขึ้นมาบนเวทีเพื่อนับ อันนี้ก็ผิดกฎไม่ถูกต้องอ่าใช่ไหมแล้วก็จะมีจังหวะที่เควินโอเว่นใส่ stunner ไปแล้วจับกดโคดี้ แต่กรรมการไม่อยู่ ซึ่งเราจึงควรจะชนะไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่เขาเล่ามาให้โอเว่นใช่ไหมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ยุติธรรมสำหรับเขา อะไรประมาณนั้น นะครับก็รอติดตามต่อไปสำหรับเรื่องราวของเส้นแชมป์โลกก็แล้วกัน ตอนนี้ Kevin Owens ก็ประกาศตัวว่าเขาเนี่ยคือแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ตัวจริง นะก็เดี๋ยวรอพี่โคดี้กลับมาแล้วกันจากนี้นะครับ ตามนี้นะอ่ะแล้วก็ฝากกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับกลุ่มนะฮะเรื่องมวยปล้ำ Supporter ใครอยากที่จะสนับสนุนช่องของเรา หรืออยากที่จะช่วยช่องของเราก็แล้วกัน ก็สามารถที่จะสมัครมาได้ครับทักมาได้ใน inbox ของเพจเราเลยนะฮะแล้วก็เข้ามาอ่านกันได้เรื่องราวที่ผมเขียนเอาไว้ เรื่องราวที่เห็นในภาพนี้ แล้วก็เรื่องราวเก่าๆอีกห้าร้อยกว่าเรื่องที่ผมเขียนเอาไว้นะไปย้อนอ่านกันได้เยอะแยะมากมาย คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับตามนี้นะแล้วก็ฝากด้วยครับนะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory คลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ